ครับ
คือเลข 17
เลข 17
7
17 หรือว่า
17 นะครับ
17
17 นะครับ
ครับ
ตัวเม็ดเดียวนี่เนาะ
17 นะครับ
เม็ดเดียวอาจารย์แซม
เม็ดเดียว 17 นะครับ ทุกคนพิมพ์เลย
17 นะคะ
17
17 นะครับ เม็ดเดียว
เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ดูแล้ว
เม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียว
ถ้าแบบนี้ก็ต้องเม็ดเดียวเซียวทั้งประเทศได้นะครับ เม็ดเดียว 17 ทุกคน
เดี๋ยวอาจารย์หา
ลุ้นๆ กันอาจารย์
กระดาษใหญ่มาก
นะ นาทีระทึกใจที่จะเขียนลงกระดาษ
อาจารย์จะเขียนให้แล้วเนาะ คนละ
ของแท้ก็คือเป็นวิดีโอทั้งนั้นนะครับ ที่ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ทาง YouTube ชมอยู่
อาจารย์เขียนแล้ว
อาจารย์
เป็นแนวทางที่อาจารย์จะเขียนให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน เป็นเพียงแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับอาจารย์
เนาะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ลายมือสวยแท้
สามตัว 517 นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สามตัว 517 นะคะ
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวอาจารย์จะโชว์เนาะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวอาจารย์โชว์ให้
มึงจะใส่ชุดขาว กูหูซึ่งมึงจะใส่เป็นชุดดำ
ชุดขาวกับแดงมาเปล
ขาวกับแดง
สามตัวก็ 117 นะคะ 517 กับ 117 นะคะ
อาจารย์ไม่เคยใส่ชุดแบบนี้นะครับ
กับ 11 7
นั่นเลยอาจารย์
ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้
แชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ไปด้วย
17 นะครับ
517 117 เด้อนะครับ เขียนเม็ดเดียว
517 เด้อ
61 เลขล่างเลยนี่
ให้เลขล่าง
เน้นล่างนะคะ 6
61 ให้เลขล่าง
61 ก็ระวัง 6 กับ 9 ด้วยเด้อ
ครับ
เป็น 9 ได้เนาะ
อาจารย์แซมให้แล้วนะคะ
ตีลังกา
สุดท้ายงวดวันที่ 1 พฤศจิก
อาจารย์คิดว่ามี 7 แน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาล้าน
นั่งกรรมฐานเมื่อคืนมีเลข 7 โผล่ขึ้นมาชัดมาก
ครับ
เม็ดเดียว คือเลข 17
เม็ดเดียว 17 เนาะ
17
เม็ดเดียว 17 แล้วก็อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นเน้นล่างก็ให้ 61 เน้นล่างนะ
ครับ
เน้นล่างให้ 61 เพราะว่าเลขอาจารย์จะให้ทั้งหมดสี่หาง ก็จะตัวเด่นที่สุดก็คือเน้นที่สุดก็คือ 17 ตัวกันก็คือ 07 87 แล้วก็ 61
ครับ
ก็เน้นรองไม่ใช่ตัวกันนะ จะเป็นตัวเน้นรอง
ใจเย็นๆ
แล้วก็เม็ดเดียวนี่ก็เป็น 17
จริงๆ
17 เนี่ย ใครที่ชอบ เอาตรงๆนะ อาจารย์มีอีกหางหนึ่งที่อาจารย์ชอบก็คือ 317 317 เนี่ย แต่กระดาษมันเขียนไม่พอ
ครับ
มันก็จะเขียนไม่พอ
เขียน
พิมพ์เอา
ข้างล่างสามตัว
FC จะได้สงหายสงสัยว่าเม็ดเดียวตัวไหนทำไมเยอะแท้ นี่เม็ดเดียวคือวงกลมนะครับ
เนาะ เม็ดเดียวนะ
คุณผู้ชม
แล้วก็
7 ก็จะ
เป็นตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ดังเจริญนะครับ
อ่ะ
เนอะ
อ่ะ
บาทนี้
จะบาดเชง
แข็งๆเลย
จะบาดเชงนะทีนี้ เอ้า
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับผม
เห็นแล้วแต่ว่าต้องโชว์
FC บอกว่ายังอยากให้โชว์
เม็ดเดียวเลข 17 แล้วก็สามตัวได้แก่ 517 แล้วก็ 117 แล้วก็เลข เน้นรองก็คือ317รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์เน้นไปที่17กับ07 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7รัฐบาลไทยงวดนี้
ครับ แคปไว้แคปไว้พี่น้อง
เนาะแคปแคปเลยเนาะ
เผาแคปเผาแคป
แคป
เดี๋ยวตีก่อนหน่อย
เม็ดเดียว517แล้วก็17บนล่างนะเพราะว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าหวยจะมาบนจะมาล่างเพราะว่า
อาจารย์สาร
เดี๋ยวตั้งแต่เริ่มเลยนะรัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7แล้วก็เน้นมากที่สุดก็คือ17แล้วก็3ตัวได้517แล้วก็117 แล้วก็จะมี17กับ07
ครับ ครับ
17กับ07ที่อาจารย์เน้นมากที่สุดแล้วก็ชอบมากเลขนิมิตนั่งสมาธิเห็นเป็นเลข17ตัวสีแดงลอยขึ้นมาแล้วก็บอกฝากบอกไปเลยว่าอาจจะเป็น117ก็ได้ที่อาจารย์บอกเนาะ
ครับ
ครับ
มาแล้วทุกคน
มาแล้วเนาะ
แคปหน้าจอไปเลยแคปหน้าจอไปเลย
1 2 3
หมุนมาอีกค่ะอาจารย์
แคปหน้าจอไปเลย
ครับ
แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอ
แคปนะคะ
517
เม็ดเดียววงสีแดงนะคะ
เม็ดเดียว
เอาอาจารย์เล่าให้ฟังอีกหน่อย17มายังไงครับ
8761
17เนี่ยอาจารย์นั่งกรรมฐาน
ครับ
อาจารย์นั่งกรรมฐานแล้วก็
ข้างล่างเบอร์โทรอาจารย์
เป็นเลขสีแดง
ครับอาจารย์
เป็นเลขสีแดงลอยพุ่งขึ้นมา
อืม
แล้วก็ปรากฏเป็นตัวเลข17
อืม
ให้เห็นเป็นในเรื่องของนิมิตเนาะ
ครับ
แล้วก็อา
ค่ะวันนี้นะคะแอดมินก็มาตามนะคะแนวทางของอาจารย์แซมนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะนัดปล่อยเลขให้วันนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่ปล่อยความฝันไปแล้วนะคะ
นัดหมายกันเนาะเป็นเวลา
ครับ
อันมงคลเนาะ
ครับอาจารย์
ได้มานัดหมายอาจารย์ก็ได้ประกาศบอกลูกศิษย์ลูกหาไปแล้วก็วันที่30วันนี้เราจะมีการปล่อยตัวเลขกัน
ช่องเป็นเฟซ
แล้วก็อาจารย์จะบอกว่า
มันมีที่บ้าน
ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนคงตั้งใจแล้วก็ตั้งตารอสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ แล้วก็งวดนี้เป็นชุดฉบับพิเศษที่อาจารย์จะมอบให้ก็คือฉบับแก้มืองวดที่ผ่านมา
เกม
แล้วก็งวดนี้อาจารย์ก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมว่าเลขของอาจารย์นั้น อาจารย์คิดว่าอาจจะเข้า3ตัวตรง
ครับ
เนาะอาจารย์คิดว่าอาจจะเข้า3ตัวตรงก็ได้แต่ว่าอันนี้ไม่รับปากนะแต่ว่าอาจารย์โดยส่วนตัวแล้วอาจารย์มั่นใจเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้กรรมฐานแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ได้ออกจากกรรมฐานในช่วงเวลา 1:30 แล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีงามที่อาจารย์ได้ตัวเลขเอามาฝากลูกศิษย์ลูกหาทุกคนใครที่กำลังรอคอยอาจารย์อยู่
ครับ
ก็ให้ <coughs> กดไลค์กดแชร์เนาะออกไปกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ทุกๆคน
ครับ
แล้วก็วันนี้จะเป็นการปล่อยตัวเลขประจำวันที่1พฤศจิกายน 2567 ให้กับลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศที่รอคอยอาจารย์อยู่อาจารย์เชื่อว่าต่างไม่น้อยที่รอคอยแล้วก็รอติดตามผลงานของอาจารย์
ครับ
แล้วก็อาจารย์ต้องขอโทษลูกศิษย์ลูกหาทุกผู้ทุกคนที่งวดเมื่อกี้ทำให้ผิดหวัง ก็ต้องขอโทษเนาะ
ครับอาจารย์
ที่ทำให้ผิดหวังแล้วก็งวดนี้มาเรามาล้างตาเนาะ
ครับ
มาล้างตาไฟใหม่ละกันเนาะต้องเรียกว่าไฟ
ครับ
ล้างไฟเนาะ
ครับ
งวดนี้ถ้าสุกสามตัว FC บอกอภัยให้อาจารย์หมดเลยถ้าเข้าสามตัว
ถ้าเข้าสามตัวอภัยให้อาจารย์หมดเลย
อภัยอาจารย์หมดเลยครับ
สองตัวก็ได้มั้ง
สองตัวก็ได้จ้ะ
เนาะถ้าสามตัวก็ได้เนาะ
ครับผม
สามตัวก็ได้ รัฐบาลไทยงวดนี้ประจำวันที่1พฤศจิกายน 2567 อาจารย์เน้นไปที่เลข7
เลข7
เป็นเลขของฝันนะครับอาจารย์
เป็นเลขนั่งกรรมฐานที่อาจารย์ได้มาจากการกรรมฐานเมื่อคืน แล้วก็เป็นเลขที่อาจารย์เห็นตัวสีแดงเลย
ครับผม
ก็อาจารย์ก็จะบอกเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์มั่นใจมากว่า
เอามาหนีอาจารย์
หลายคนโทรมาถามติดตามหวย
ครับ
กับอาจารย์แล้วก็ว่าลงตอนไหนเมื่อเช้าก็หลายสายที่โทรมาถามว่าอาจารย์แซมจะลงตอนไหน อาจารย์จะลงตอนไหนเอ่ยกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็YouTube ช่องไหนมีอะไรจะถามอาจารย์ไหม
ไม่มีอาจารย์
ถามตัวเลขอย่างเดียวอาจารย์ตอนนี้
เด่นที่
อาจารย์ให้เล่าความฝันให้ฟังก่อน เมื่อคืนฝันยังไง
อาจารย์ว่าถ้ามาแล้วมันเขียนตัวเลขเลยมันก็มันจะเร็วเกินไปเนาะ
ครับ
มันก็ต้องเล่า
ให้ได้สัก10 นาทีก่อน
ก็ในเรื่องของความฝันของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ได้นอนฝันว่ามีคนเอาปลาช่อนมาให้ ปลาช่อนนั้นเป็นปลาช่อนเนี่ยเต็มกะละมังเลย เป็นทั้งปลาเข็งปลาดุกแล้วก็ปลาช่อนเต็มกะละมังเขาบอกว่าให้อาจารย์เนี่ยเอาไปทำกินอาจารย์ก็เลยบอกว่าปลาเยอะขนาดนี้ อาจารย์จะเอาไปทำอะไรกิน มันเยอะขนาดนี้ อาจารย์ก็เลยตอบเข้าไปว่า
เดี๋ยวโทรมาใหม่ประมาณ
อาจารย์ก็เลยตอบเข้าไปว่าเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไปทำกินครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ปลาช่อนนี่เยอะมากเยอะเต็มไปหมดเลยปลาช่อนเยอะมาก อาจารย์จึงบอกว่างวดรัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์เลยมั่นใจ เลยมั่นใจว่ารัฐบาลไทยงวดนี้หวยของอาจารย์เนี่ยจะมา เพราะเป็นนิมิตหมายถ้าฝันเห็นปลาบางทีก็อาจจะไม่มีแปดแต่หวยจะเข้า แต่เลขที่อาจารย์กรรมฐานนั้นเม็ดเดียวเลยมีเลขหนึ่งติดมาด้วย
ครับ
เม็ดเดียวมีเลข
หนึ่งติดมากแล้ว
เม็ดเดียว
มีเลขหนึ่งติดมาด้วย
ครับ
แล้วก็ฝากเป็นวิทยาทานเนาะ
ครับอาจารย์
ฝากเป็นวิทยาทานฝากให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนาะ
ค่ะ
เนาะเป็นเพื่อเป็นการศึกษาแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันเนาะ
ครับอาจารย์
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น เป็นเพียงแนวทาง
ครับ
ชอบก็ตามเนาะ ไม่ชอบก็ผ่าน
ครับ
ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะ มีหวยมีเข้ามีหลุดหมด อาจารย์ก็จะบอกไว้ตลอด แล้วก็ให้ระวังเรื่องของลิงก์พนัน
ครับ
แล้วก็เรื่องเพจปลอมชักชวนเข้ากลุ่ม แล้วก็ฝากเงินเล่นหวย อาจารย์ แล้วก็เข้ากลุ่มปลอมเนี่ย อาจารย์จะไม่มีเด้อ เรื่องของกลุ่มที่เข้าไปแล้วเสียเงิน เสียเงินแทงหวย
ครับ
ไปสมัครเว็บไม่มี ถ้าใครเจออย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นของปลอม
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ทิ้งท้ายว่าฝากลูกศิษย์ลูกหาทุกคนว่าให้เล่นอย่างมีสติ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าเราเล่นแล้วเราไม่เป็นทุกข์เราเล่นได้ การพนันมีได้มีเสีย ต้องเตือนสติลูกศิษย์ลูกหาทุกผู้ทุกคน เพราะว่าบางคนเล่นนั้นเขาเล่นแบบบางครั้งอาจจะไป อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาเล่นเด้อ ต้องบอกก่อน เพราะว่าเป็นแนวทางรัฐบาลไทยเท่านั้น อาจารย์ก็บอกเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยจะออกอะไร อาจารย์ก็ฝากเป็นแนวทาง แค่นั้นแหละ แล้วก็จะมาบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าในงวดนี้รัฐบาลไทยอาจารย์มั่นใจมากว่าเลขจะออก อาจารย์มั่นใจ
ครับ
เม็ดเดียวของอาจารย์ อาจารย์มั่นใจว่าเลขจะออก
โค้งสุดท้ายเลยวันนี้พอดีเลย นะครับ
โค้งสุดท้าย
อาจารย์พักสิฮ้อนเนาะมื้อนี้
ฮ้อน ก็รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567